นี่ใหม่ใหม่อะพี่ เขาเขาซื้อมาเหรอ
Bluetooth mode.
โลโลโลหนึ่งสองโลโลหนึ่งสองสามสี่ โล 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 โล
Bluetooth mode.
โลหนึ่งสองสามสี่ โล โลหนึ่งสองสามสี่ห้า โลโล โล โลหนึ่งสองสามสี่ ห้า
สาม ลดหนึ่งสองสามสี่ ลดหนึ่งสองสามฮัลโหล test test หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง สอง test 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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเฮ้ยไก่ไก่เอาเรื่องนะเนี่ย เออขอท่าเว้ย โลโล โลหนึ่งสอง ต้อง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 ปีนไหมนะ
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำดิ
โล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  โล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  โล test ได้ห้องละเฮ้ยไก่อะไก่
เยี่ยม
เออ โหกี่เมตรเนี่ย